โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น zuka jungle นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นนะครับ เพราะว่าตัวของมันในมี damage ค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ผมชอบเล่นนะ เกมนี้เราจะหยิบมา jungle นะ ส่วนมากเขาจะชอบหยิบไป offlane นะครับ มันจะได้มี flicker ในการเข้า fight ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า Impact กับเกมมากขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มที่ blue ก่อนนะครับ ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่เหมือนว่าอารัมเขาจะมาป่วน red เรานะ ต้องรีบฟาร์มก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเลยนะ เพราะว่า red จะตายแล้ว ต้องรีบเข้าไปนะ อารัมเขาจะตายด้วยเขา flick ไปแล้วนะครับ โอเค ได้ first blood มาด้วยนะครับ โอเค ก็ไม่ถือว่าเสียหายมากนะครับ ก็เป็นการแลก first blood กับทางด้านของ red ไปนะ แต่จริงๆ red เราก็อยู่กับซิปนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค เราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ อาจจะต้องหาเวล4ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ ตัว zuka เป็นตัวที่ต้องใช้ของอยู่แล้วนะครับ โอเค ต้องกลับไปแท็กกลางครับ เดี๋ยวเรา take กลางไปเลยนะ เพราะว่า mage เขาอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราเวล4แล้ว เดี๋ยวเรารอดักที่มังกรนะครับ ไม่ต้องรีบโผล่ตัวนะครับ เพื่อที่จะดูจังหวะก่อนนะ โอเค ตูเลนยังไง โอเค คือจังหวะที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ย อารัมยังไม่4นะ โอเค ได้มา2ตัว คือที่ผมวิ่งผ่ามาเลยคือ ผมโฟกัสที่ตูเลนนะครับ เพราะว่าอารัมเขายังไม่เวล4นะ เขาจะจับเราไม่ได้นะครับ ก็เป็นการคำนวณในการเข้าไฟนะ เราก็เล่นไปเลยนะ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่จับเราไม่ได้นะ เราต้องโฟกัสตัวที่มี damage ก่อนนะครับ ตูเลนเหมือนว่าเขาจะมาปิด น่าจะฆ่าเราไม่ได้นะ เพราะว่าเรามีทั้งซิปมีทั้งตัวซ้อนอยู่ เราก็กลับมา refarm ไปก่อน ข้างล่างเหมือนจะนัวกันอีกแล้วอะ ไม่ต้องสนใจนะครับ เรา ฟาร์มไปก่อนนะ หาตังหาเลือดไปก่อน ตอนนี้คือเลือดเราน้อยนะ เราอาจจะต้องหาเลือดไว้ก่อนนะครับ โอเค คือใน patch นี้แวนการ์ดเนี่ย ตีโคตรแรงนะครับ ตีทั้งคนตีทั้งป้อมเนี่ยโคตรแรงเลยนะ แต่ว่าตังก็เยอะเหมือนกันนะ ในส่วนของแวนการ์ดนะ แพนด้า 555 อะไรอะ เหมือนอารัมเขาจะพิมพ์มาอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ไม่ต้องสนใจนะครับ เอาฟาร์มเล่นของเราไว้นะ เรายัง trade สู้ฟอร์เรนไม่ได้นะ เพราะว่า DPS ฟอร์เรนเนี่ยมันต่อเนื่องนะครับ เรา combo เดียวไม่น่าตายนะ ฟอร์เรนนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ คือเกมนี้ผมจะเน้นทำเลน carry เป็นหลักนะครับ เพราะว่า carry ตัวมันฆ่าง่ายไง อันนี้คือ offlane เขาเป็นฟอร์เรนมัน gank ยากนะครับ เราก็เล่นเลน carry ไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดักนะ รอดูจังหวะนะครับ ตูเลนเหมือนเขาจะเลือดน้อยนะ โฟกัสตูเลนนะครับ โอเค ต้องโดดออกว่ะ ตายเปล่า โอเค ได้มา2ตัวนะ ฟอร์เรนมา <laughs> วงกระเจิง เพื่อนรอดไหมเนี่ย โอเค รอดอยู่ ฟอร์เรนเติมไวมาก แล้วเขาไม่กลับด้วยนะ อีก3วิ ulti นะครับ โอเค ได้มา1 ได้มาเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ด้วย โอ้โห น่าได้2ตัวเมื่อกี้ ถ้าผมกระโดดเหยียบโดน2ตัวน่าจะได้อยู่ กระโดดเหยียบไม่เต็มไง ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า score kill ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ได้มาถึง6ตัวนะ ก็ตังตอนนี้เราค่อนข้างที่จะนำอันเลนฝั่งตรงข้ามนะครับ อันเลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยเห็นหยิบมาป่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเกมนี้เราเจอนะ ยังไงเราก็ฟาร์มเร็วกว่าอันเลนอยู่แล้วนะครับ ในช่วงต้นเกมถึง late game นะครับ เพราะว่า zuka เนี่ย มันเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ข้ามขื่ออย่างเงี้ย มี skill ข้ามขื่อเยอะนะครับ อ้าว ฟอร์เรน แอบเอา Dark Slayer หรอ เนี่ย เสร็จเราเลยนะ ตีให้เราก็ไม่บอก <laughs> โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ หาตังค์ไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบเล่นนะ อันนี้เราไม่น่า 2-1 ไหวนะตอนนี้ <laughs> แต่จริงๆผมก็อยากลองอยู่นะ 2-1 อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขวานเป็นที่เรียบร้อยนะ จริงๆผมแนะนำให้ออกเป็น โอมิอาร์มเลยก็ได้นะ ถ้าเราได้ขวานชิ้นกลางมา ไม่ต้องรีบขึ้นชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไว้ก่อน ไม่ต้องรีบเล่น โอเค ตูเลน ไม่ตายด้วย damage ตอนนี้เราเริ่มที่จะแรงแล้ว แต่ว่าผมหิวนะ นี่ไง แต่ว่าไม่รอดอ่ะ <laughs> โดนอันเลนล็อกขาในป้อมนะ ก็เป็นจังหวะหิวนะครับ เหมือนหิวนะครับเมื่อกี้ โดน shutdown ไปนะ น่าจะโดนอันเลน shutdown ไปนะครับ เป็นอะไรที่ไม่คุ้มนะ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็เป็นจังหวะอ่านเกมพลาดนะ ผมไม่คิดว่าอันเลนเขาจะมาซ้อนทันนะครับ โอเค ตึบ คือตอนนี้เราเกมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเราเดินเกมดีนะครับ อันนี้ผมเล่นไปเลยนะ ไม่กลัวนะ ถ้าเขามา2ตัว เอ้ย ถ้าเขามา3อ่ะ รอดปะเนี่ย รอดด้วยนะ นึกว่าจะตายนะครับ ถ้าเขามา2ตัวเมื่อกี้ผม burst ได้นะ เพราะว่ายังไง ลาวิวก็ burst เรายังไม่ตายนะครับในช่วงนี้นะ เพราะว่าลาวิวยังไม่มีของนะครับ เราสามารถที่จะกิ้ง skill 2แล้วก็สวนเขาได้นะ แต่ว่าตูเลนเขามาซ้อนนะดิ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาทำ wave ให้เพื่อนก่อนนะ น่าจะได้บนนะครับ ข้างล่างเพื่อนทำไฟอยู่นะ เดี๋ยวเรารอดักเผื่อมีตัวมากันนะครับ ไม่น่าจะมีนะ โอเค โอ้ ตูเลนเข้ามากันนะ ไม่ได้นะครับ อารัม เอาอารัมยืนนิ่ง อย่างนี้ เช็ค damage ไป1ที โดนไป30 เปอร์นะ คือตอนนี้เรากระโดดทับใครก็ตายนะครับ แต่ไม่ใช่ไออารัมนะ อารัมกับฟอร์เรนเนี่ย ถ้าเป็น mage หรือว่า jungle เขาเนี่ย น่าจะตายอยู่นะครับ โอเค เหมือนว่าเพื่อนจะตีมังกร แต่ผมจะไม่ไปช่วยนะ เพราะว่าน่าจะตีเสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ก็ zuka ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ ใน rank นะ ไม่ว่า rank ต่ำหรือว่า rank สูงนะ ยังไงตูเลนเข้ามาอย่างนี้ก็โดนนะครับ โอเค นี่ไง เจอบอนนี่ล็อกขา โอเค ปอเลนวะไม่ได้นะครับช็อตนี้ เดี๋ยวเรารอ skill 2กระโดดย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม โอเค เก็บ quad kill มาตึงๆ ก็ประมาณนี้นะครับในการเล่น zuka jungle นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ